ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับผม นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามกับเพื่อนๆนะครับว่านะครับเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่า เอ่อทุเรียนแตกยอดใหม่แล้วใบเก่าเหลืองร่วงนะครับผม เกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามกับเพื่อนๆนะครับ จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เอ่อจากประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับผม อาจจะไม่มี วิชาการเยอะนะครับ เออก็จะมาเล่าตามประสบการณ์ที่ผมได้ทำมานะครับ กับทุเรียนนะครับ นะครับ <coughs> เอ่อทีนี้มาเข้าเรื่องกันนะครับผมว่านะครับ ทุเรียนแตกยอดใหม่แล้วใบเก่าเหลืองร่วงเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ได้ก็ได้แชทเข้ามาถามกันนะครับที่ Facebook นะครับ นะครับ ประมาณเอ่อว่านะครับ ผมก็ได้ตอบเขาไปว่านะครับเอ่อ ที่แตกยอดใหม่ออกมาแล้วใบเก่าเหลืองร่วงก็คือนะครับ ทุเรียนขาดสารอาหารนะครับ ทุเรียนขาดธาตุอาหารนะครับ เอ่อเกิดจากนะครับ เรา ใส่ปุ๋ย อย่างไรนะครับ อาจจะใส่ปุ๋ย นานๆทีใส่นะ นานๆทีใส่นะครับผมทีนี้ มันก็เกิดการขาดธาตุอาหารนะครับ นะครับ เกิดการขาดธาตุอาหารนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ใส่ปุ๋ยประจำนะครับแต่ว่ายังขาดธาตุอาหารอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับผม ของ เรื่องของการขาดธาตุอาหารนะครับ ทุเรียนทุเรียนแตกยอดใหม่แล้วใบเก่าเหลืองร่วงก็คือนะครับมีสาเหตุเดียวนะครับ ทุเรียนกินอาหารไม่ได้นะครับ ทุเรียนกินอาหารไม่ได้นะครับ พอเขาแตกยอดใหม่ปุ๊บนะครับเขาก็จะดึงอาหารจากใบเก่านะครับ ไปเลี้ยงยอดนะครับ พอแตกยอดใหม่ปุ๊บเขาก็จะมาดึงอาหารจากใบเก่านะครับ ทีนี้ใบเก่าเขาจะดึงอาหารจากรากนะครับ นะครับ ทีนี้รากก็ไม่มีอาหารนะครับมาเลี้ยงใบใบเก่านะครับ ก็ทำให้เหลืองร่วงนะครับทำให้เหลืองแล้วก็ร่วงนะครับ นะครับ ทีนี้ถามว่านะครับ เราใส่ปุ๋ยอย่างไรนะครับ เราใส่ปุ๋ยอย่างไรใส่สิบห้าวันครั้งนะครับ แต่ว่านะครับ ใส่ห่าง ใส่ห่างทรงพุ่มมากเกินไปนะครับ นะครับ ใส่ห่างทรงพุ่มมากเกินไปนะครับ ผมก็ได้วิเคราะห์ออกเลยครับว่า ทุเรียนไม่กินอาหาร หรือรากยังไปไม่ถึงนะครับ รากยังไปไม่ถึงปุ๋ยที่เราใส่นะครับ คือใส่ปุ๋ยเพื่อล่อรากว่างั้นนะครับ เพื่อล่อรากล่ออะไรประมาณนั้นไปดู จากช่องทางอื่นมาเยอะนะครับ บางช่องทางอื่นเขาก็บอกว่าให้ใส่ปุ๋ยแบบนี้นะครับ ให้ล่อรากออกมานะครับ ผมประมาณนั้นเลยนะครับ สรุป ทุเรียนตัวเองขาดสารอาหารนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็ได้แนะนำไว้ว่านะครับ ผม ใส่ให้ใส่แบบนี้นะครับ ใส่ชิดทรงพุ่มไปเลยนะครับ ชิดทรงพุ่มนะครับ ใส่เข้าไปด้านนิดหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปด้านนิดหน่อยโดยบางๆนะครับ นะครับ ไม่ต้องใส่ อาจจะใส่เลยออกมาได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ใส่เข้าไปข้างในด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นะครับ ทุเรียนจะได้กินอาหารอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มๆนะครับ เพื่อจะได้ละลายปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะครับ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ กระจังนะครับ ก็ มาทำคลิปบอกกับเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับ ที่สงสัยกันนะครับ ว่า ทุเรียนแตกยอดแล้วใบเก่าเหลืองร่วงนะครับ ทั้งๆที่ยังใส่ปุ๋ยอยู่นะครับ ถามถาม ต้องถามตัวคุณว่า คุณใส่ปุ๋ยแบบไหนอยู่นะครับ ใส่ปุ๋ยอย่างไรนะครับ บางคนนี่นะครับ ใส่พะโล้รากนะครับ รดน้ำเป็นวงกว้างนะครับ ใส่ล่อรากมานี้นะครับ รากเขายังมาไม่ถึงนะครับ ผมรากทุเรียนนะครับ นะครับ อาจจะใส่เข้าไปข้างได้ข้างในนิดหน่อยนะครับ ผม แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพื่อเขาจะได้กินทันทีนะครับ นี่คือเป็นการป้องกันขาดธาตุอาหารไปในตัวนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบให้มันครบ พวกธาตุรองธาตุเสริมนะครับ จุลธาตุต่างๆนะครับ พวกอะมิโน นะครับ อาจจะสิบห้าวันครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ผมหรือเดือนละครั้งก็ได้นะครับ พวกทางใบนะครับ ผม นะครับ พวกทางใบก็ช่วยเสริมได้นะครับ ผม เสริมความสมบูรณ์ของต้นได้นะครับ ของใบนะครับ พวกธาตุรองธาตุเสริมพวกจุลธาตุอะมิโนต่างๆ สาหร่ายทะเลอะไรต่างๆนะครับ ก็ช่วยเสริมให้กับพืชได้นะครับ ช่วยคลายเครียดให้กับพืชได้นะครับ ก็หามาฉีดพ่นกันนะครับ เพื่อจะเป็นการไม่ขาดสารอาหาร ด้วยนะครับ ผม จะช่วยกระตุ้นยอดกระตุ้นใบนะครับ ช่วยให้ใบสะสมอาหารได้เยอะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำคลิปบอกเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ผม คือไม่ต้องทำตามผมทุกอย่างนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมก็บอกว่าเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับในพื้นที่ในและแต่พื้นที่อาจจะดูแลไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งภูมิอากาศภูมิประเทศนะครับ ทั้งพื้น ผิวดินนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ดินชุ่มดินแห้งดินทรายดินเหนียวนะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูอยู่นะครับผม ไปเป็นแนวทางปรับใช้กันนะครับ ก็ได้บอกแค่แนวทางนะครับผมเอาปรับปรับใช้นะครับ อาจจะทำคล้ายๆกันแบบนี้แหละนะครับ ทำคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันทุกอย่างนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ได้บอกจากประสบการณ์โดยตรงนะครับ อาจจะไม่มีวิชาวิชาการเยอะนะครับ อาจจะคุยกันแบบชาวสวนชาวไร่ชาวสวนนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ประสบการณ์ โดยตรงเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ทุเรียนของผมก็อายุประมาณหนึ่งปีห้าเดือนนะครับ ก็ให้แต่งทรงโล่งๆนะครับให้แดดส่องถึงลำต้นแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยใบไว้เยอะให้ให้มันทึบนะครับ มันจะเป็นที่หลบซ่อนของแมลงนะครับแล้วก็เชื้อรานะครับ ให้แดดส่องถึงลำต้นแบบนี้นะครับให้ลม เป่าได้สะดวก นะครับ ให้ลมถ่ายเทนะครับ นะครับแล้วทุเรียนของเราก็จะโตไวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้นี่แดดร้อนมากผมตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงสามสิบเจ็ดนะครับโอ้โหร้อน ภาคอีสานร้อนมากครับผมภาคอีสานนะครับ เหงื่อแตกเลยครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ครับผม ก็เกิดจากการขาดสารอาหารนะครับผมเกิดจากการขาดธาตุอาหารนะครับ สำหรับทุเรียนที่แตกยอดใหม่แล้วใบเก่าเหลืองร่วง ก็ควร เอ่อ ใส่เข้าไป ชิดกว่าเดิมนะครับ การแก้ก็คือใส่เข้าไปชิดชิดกว่าเดิมนะครับชิดทรงพุ่มนะครับผม ไม่ชิดโคนต้นนะห้ามชิดชิดโคนต้นนะชิดชิดทรงพุ่มนะครับ เข้าไปข้างในได้นิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ ออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ใส่อย่างนี้อย่างเดียวแล้วออกมาอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ทุเรียนนะครับ เขามีรากอยู่ใต้ทรงพุ่มเยอะนะครับ รากหากินเขาก็ออกมานี่น้อยนะครับรากหากินประมาณนั้นเลยนะครับ ส่วนมากจะอยู่ในทรงพุ่มนะครับ ก็ออกมาได้ได้ข้างนอกนิดหน่อยนะครับแค่นั้นเองนะครับ นะครับปุ๋ยก็ใส่ทำไมทุเรียนยังขาดสารอาหารอยู่ก็งงอยู่นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ ร้อนมากเลยนะครับก็ขอจบคลิปเอ่อจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้โหอย่างร้อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันคลิปนี้สวัสดีครับ